ธรรมนัส ปลงถอยจากการเมืองหลังไร้ชื่อนั่งรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีอิ๊งค์1ธรรมนัส ปลงถอยการเมืองหลังไร้ชื่อนั่งรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีอิ๊งค์1พร้อมทำหน้าที่ในสภาหนุนรัฐบาลลั่นไม่เคลียร์ไม่ยุ่งบิ๊กป้อม วันนี้ 3 กันยายน 67 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่ปรากฏในโควต้ากลุ่มของตนเอง 3 บุคคลว่าไม่ใช่โควต้ายืนยันว่าเป็นสิทธิ์ของนายกว่าจะเลือกใครส่วนถามว่าส่งไป 3 รายชื่อใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่าไม่ได้ส่ง ส่วนที่มีชื่อของนายอัคราพรหมเผ่าน้องชายนั้นร้อยธรรมนัสกล่าวว่าอาจจะมีมือที่มองไม่เห็นส่งไปมั้งขณะที่ชื่อของนางสาวนฤมลภิญโญสินวัฒน์เขาส่งด้วยตัวเองในนามพรรคกล้าธรรมเช่นเดียวกับนายอิทธิ สิริลัทยากร ผู้สื่อข่าวถามว่าได้คุยกับนายอัคราบ้างหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่าน้องชายอยู่การเมืองมานานเป็นรองนายกอบจ.หลายสมัยจนมาเป็นนายกอบจ.อยู่การเมืองมาก่อนตน อย่างไรก็ตามร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าตัวเองยังเป็นรัฐบาลแม้ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลแต่ก็จะกลับไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติในสภาในการสนับสนุนรัฐบาล ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นตนไม่ทราบเพราะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารและย้ำว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐขณะที่การทำงานก็จะใช้ในนามร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสสพะเยาเขต1ส่วนป้ายชื่อที่นั่งในสภาจะใช้ชื่อว่าอย่างไรขอให้ถามนายอรรถกร ศิริลัทยากร ส่วนเสียงโหวตในสภาเรื่องงบประมาณจะเห็นภาพเลยหรือไม่ว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสมีจำนวนกี่เสียงร้อยเอกธรรมนัสย้ำว่าสนับสนุนรัฐบาลแต่จำนวนเสียงจะเป็น 29 เสียงหรือไม่นั้นบ่ายนี้เดี๋ยวก็รู้พร้อมกล่าวว่าการโหวตการสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ต่อประชาชนจะไปค้านทุกเรื่องต้องไม่ใช่กลุ่มของตนเองขณะที่นโยบายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเช่นเรื่องน้ำและที่ดินจะมีการสานต่อหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่านโยบายที่ตนทำคือนโยบายที่ตนเป็นคนคิดเช่นการเปลี่ยนที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนดส่วนเรื่องน้ำก็ทำต่อมาตั้งแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผู้สื่อข่าวถามว่าได้ฝากกระทรวงเกษตรไว้กับนางสาวนฤมลและนายอัคราหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่ต้องฝากเพราะนางสาวนฤมลก็เป็นอดีตรัฐมนตรีมาก่อนส่วนรู้สึกเสียใจหรือไม่ว่าในสมัยหน้าจะไม่ได้นั่งรัฐมนตรีแล้วร้อยเอกธรรมนัสยิ้มก่อนตอบว่าดูหน้าผมน่าจะมีความสุขมากกว่าได้พักบ้างเพราะเหนื่อยมามากแล้วนักข่าวถามว่าจนถึงตอนนี้ได้เคลียร์กับพลเอกประวิตรแล้วหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ามันไม่มีอะไรผมไม่ทะเลาะกับใครส่วนใครจะคิดอะไรก็แล้วแต่เขาขณะที่ความเป็นไปได้ว่าจะเคลียร์กันเพื่อแยกย้ายกันหรือจะอยู่กันแบบนี้ร้อยเอกธรรมนัสย้ำว่าตนเองไม่ได้ทะเลาะกับใครอะไรก็ตามในการเมืองที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเราคาดหวังเราก็ถอยออกมาไม่ได้หาเรื่องใครผู้สื่อข่าวถามต่อว่าโดยส่วนตัวแล้วยังมีความรู้สึกกับพลเอกประวิตรเหมือนเดิมใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเราออกมาแล้วเราอย่าไปคิดอะไรมากออกมาก็คือออกมา